ฮัลโหลครับ สวัสดีนะครับ ฮัลโหลโหลโหล อ่านะครับ วันนี้ก็มาประกาศนะครับเฮ้ยแสงมันไม่ค่อยดี โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมก็มาประกาศผลผู้โชคดีนะครับคุณผู้ชม โดยวันนี้เราจะมาแบบสุ่มสดๆเลยนะครับคุณผู้ชม ผมจะบอกนะครับว่าใครเนี่ยมีแบบสิทธิ์เข้าร่วมมั่งนะครับ มันก็เข้าทันหมดทุกคนนะครับ เข้าทันเวลาหมดทุกคนนะครับ ผมจะเรียงตั้งแต่ชื่อแรกนะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะครับ คนแรกนะครับ คุณธัญญะนะครับ แล้วคนที่สองนะครับ คุณบุญทิ้งนะครับ แล้วก็คนที่สาม เอส ซี อ่าเรียลี่นะครับ ถ้าผมอ่านผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยครับ คนที่สี่นะครับ อ่า ซี ไอ เอ็น เอฟ เอฟ นะครับ คุณผู้ชม แล้วก็คนต่อมานะครับ คุณวัสกรนะครับ คนต่อมานะครับ คุณแบงค์ ที เค นะครับ หรือคุณพัสนิคมชลบุรีนะครับ คุณผู้ชม คนต่อมานะครับ คุณวิรุธพิงรักษานะครับ คนต่อมานะครับ คุณบอลนะครับ ผมอ่านชื่อสั้นๆอย่างนี้แล้วกัน คนต่อมานะครับ สบายกว่ากันเยอะเลยนะครับ คนต่อมานะครับ ชื่อว่าวีโวนะครับ คนต่อมานะครับ ชื่อคมสันชมถนอมนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ ก็คืออีกคนหนึ่งชื่อ สุรชัยนะครับ กุดเงินนะ ก็มีเพียงเท่านี้หรือเปล่า อ๋อยังมีอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าคุณลาล่านะครับ ครบแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราจะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแบบสุ่มต่อเลยนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นคนได้นะครับ เมื่อกี้ผมผมบอกไปแล้วนะครับ ว่ามีใครมีรายชื่อบ้างนะครับ ลองตรวจสอบรายชื่อดูนะครับ ผมจะเริ่มสุ่มนะครับ นี่เป็นแบบผมออกมาสุ่มสดๆเลยนะครับ ว่า จะได้รู้กันนะครับ ว่าวันนี้ใครได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูปลากันเลยดีกว่านะครับสำหรับคู่แรก อ้าว กดผิด โอเค เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคู่แรกเนี่ย ผมจะแจกเป็น นีแจกเป็น Galaxy ก่อนแล้วกันนะครับ Galaxy เอา เข้าไปดูไฟล์ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้ดู อ้าว เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ โอเคแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเชื่อมต่อมือถือ ตะกี้ผมถ่ายผมว่าผมถ่ายไว้อยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู ไปดูรูปอยู่ข้างในวิดีโอก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ตอนแรกผมว่าผมก๊อปไว้เสร็จแล้วนะมันไม่ขึ้นนะครับ อ่านี่ไงขึ้นละ นี่นะครับคู่แรกผมจะแจกเป็นตัวนี้นะครับเป็นคู่ Galaxy นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะลองแรนดอมมันก่อนครับ ว่าใครจะได้ตัวนี้นะครับคู่แรกเนี่ยผมจะแจกเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Galaxy นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสุ่มชื่อแรกนะครับทุกคน อาจใครที่ไม่ได้เข้ามาดูไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมตามคอมเมนต์นะครับว่าใครจะได้มานะครับโอเคชื่อเนี่ยผมกดลิงก์สุ่มมาตรงนี้แล้วนะครับของทุกคนนะ ทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูเลยนะครับ โอเคชื่อแรกนะครับมาดูกันเลยว่าใครจะได้นะครับ กดเลยนะครับหนึ่ง สอง กดเลยนะครับคุณผู้ชมว่าใครจะได้ เดี๋ยวผมปล่อยแรนดอมนะครับ อีกแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมรออีกแป๊บเดียว อ่าโอเคครับ นี่นะครับผู้โชคดีของเรานะครับคุณ อ่า ซี ไอ เอ็น เอฟ เอฟ นะครับ เดี๋ยว รอผมติดต่อไปด้วยนะครับไม่งั้นก็คอมเมนต์ในคลิปนี้ไว้เลยนะครับถ้าเข้ามาดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อลืม นี่นะครับคุณ ซี เอ็น เอฟ เอฟ นะครับ คุณได้คู่นี้ไปนะครับคุณคือผู้โชคดีนะครับคนแรก นะครับ นี่เลยนะครับคู่นี้ ต่อมาครับอีกหนึ่งคนนะครับที่จะได้รับรางวัลนะครับเดี๋ยวรอดูเลยนะครับว่าใครจะได้นะครับ จะได้เป็น นีโม่นะครับคุณผู้ชมจะได้เป็นนีโม่คู่นี้นะครับผมว่าคู่นี้นี่สวยมากครับ รางวัลต่อมาครับจะได้เป็นนีโม่คู่นี้นะครับเป็นนีโม่แท้นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะ สุ่มกันเลยสุ่มต่อเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอเคต่อไปนะครับรอดูว่าใครจะได้นะครับอีกรางวัลนึงเป็นนีโม่นะครับตัวนี้เป็นนีโม่นะครับ โอเคผมกดเลยนะ หนึ่ง สอง อ่ะจัดไปเลยครับ เดี๋ยวผมรอนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีครับถ้าเป็นชื่อซ้ำเนี่ยก็จะเอาออกนะครับ อ่ารอดูว่าใครจะได้ไปนะครับ โอ้โหคนที่ได้ไปเป็นคนที่ชื่อว่า สุรชัยกุดเงินครับ โอเคผมขอแสดงความยินดีไว้ด้วยนะครับผมถ่ายรูปเก็บหลักฐานไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชม ถ้าใครเห็นนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อไปทางคอมเมนต์นะครับหรือว่าใครเนี่ยที่ อ่าอยากติดต่อไวๆติดต่อเองเนี่ยเข้าไปที่ทางเพจได้เลยนะครับคุณผู้ชมเข้าไปที่ทางเพจได้เลยนะครับเพจเอ่อ เพจอะไรวะ อ้าวคุณสุริชัย คุณสุรชัยมาพอดีนะครับคุณสุรชัยคุณได้ไปนะครับคุณผู้ชม คุณได้ไปนะครับคุณได้ปลาไปนะครับ แชทค่อนข้าง delay นะครับ delay ประมาณกี่วิวะเนี่ย นานเหมือนกันนะครับ เกือบนาทีอะ <laughs> เน็ตช้านะครับ โอเค สุรชัยคุณได้นีโม่ไปนะครับ สุรชัยคุณได้นีโม่ไปนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับ ติดต่อมาที่ทางเพจได้ยิ่งดีนะครับ เพจของผมอะ อีกหนึ่งคนสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พี ซี แบตจะหมด โอเคละ นี่ก็ได้ผู้โชคดีสองคนนะครับ ถ้าใครไม่ติดต่อมาเนี่ยผมตัดสิทธิ์นะครับ ภายในสองวันนะครับ คุณซินเอฟเอฟอย่าลืมติดต่อผมมาด้วยนะครับ คุณสุรชัยคงรู้แล้วแหละเพราะว่าเข้ามาดูไลฟ์สดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้เนี่ยนะครับ ก็ขอจบเท่านี้ไปก่อนนะครับ อีกผมจะส่งปลาเนี่ยส่งประมาณวันจันทร์นะครับ ไม่ต้องเสียค่าส่งไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ก็คือ ทิ้งที่อยู่เบอร์โทรไว้นะครับ ในเดี๋ยวผมทักเพจไปแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมาทิ้งตามเอ่อ หน้าเพจเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาข้อมูลไปทำสิ่งไม่ดีนะครับ โอเคชื่อ ชื่อเฟซเดี๋ยวผมให้เพจไปนะครับ เพราะว่าผมรอดูเพจอยู่นะครับ เพจชื่อว่าเต้ยเบต้านะครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ใน ในอ่า ในอะไรเนี่ยในกลุ่มชุมชนแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวติดต่อผมมาด้วยนะ นะครับ ขอบคุณที่มาชมกันด้วยนะครับ